ทำนายความฝัน ฝันว่ากินหมูทอดนะคะ ฝันว่ากินหมูทอดแปลว่าอะไร ก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิลดูให้นะคะ ฝันว่ากินหมูทอดแปลว่าอะไร ใช้ทั้งหมด3ใบค่ะ ไฟไหม้ อกหัก ได้รับจดหมายรัก ฝันว่ากินหมูทอดน่ะ แปลว่าเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะ มีเคราะห์ จะมีเรื่องบางอย่างอ่ะมาทำให้ไม่สบายใจ ฝันว่ากินหมูทอดเนี่ยแปลว่าท่านกำลังมีความทุกข์ใจ มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งท่านเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้ ในด้านความรักเนี่ยท่านค่อนข้างจะคิดมากในเรื่องความรัก แต่ว่าจะมีคนมาชอบท่านนะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย จะมีคนน่ะมาสนใจท่าน มีคนมาชอบท่าน สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย เป็นช่วงที่สับสนว้าวุ่นใจคิดมากในเรื่องความรักค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชค 1 2 2 4 1 2 2 4 ค่ะ ฝันเห็นตัวเองกินหมูทอดเนี่ย ท่านควรหันมาปรับปรุงตนเองให้มีระเบียบวินัยนะคะ ท่านอาจจะมีปัญหา ฝันว่ากินหมูทอดเนี่ย ท่านอาจจะมีกำลังจะมีปัญหากับคนที่ทำอาชีพ ตำรวจ ทหาร สายสืบ กำลังจะมีปัญหากับพวกตำรวจ ทหาร สายสืบ สายลับ อะไรพวกนี้อะค่ะ เป็นช่วงที่ดวงไม่ดีนะ เพราะไพ่ใบนี้มันคือไพ่ Miss Fortune Fortune ก็คือถูกหวย มีโชค มีลาภ Misfortune แปลว่าดวงไม่ดี Fortune แปลว่าดวงดี Fortune ก็คือมีดวงจับเสือมือเปล่าได้ลงทุนน้อย ขายของได้กำไรเยอะ Misfortune เนี่ยหมายถึงโชคร้าย ขาดทุน มีเรื่องไม่ดีเข้ามา ลืมกระเป๋าตังค์ทำของหาย ลืมกระเป๋าตังค์ทำของหาย อาจจะแบบมีไฟไหม้ มีปัญหาบางอย่างหนักๆเข้ามา แนะนำนะคะ ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆ ควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็กรวดน้ำกลางแจ้ง กรวดน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ขออโหสิกรรมนะคะ เรื่องที่มันหนักจะได้เบาค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ